ตกเรียบร้อยครับอำเภอนางรองพี่น้องนะครับ เวลาประมาณบ่าย 3หน่อยๆ ตามที่กรมอุตุ ได้ให้รายงานไว้นะครับ เป็นไปตามคาดพี่น้อง ตกแล้วครับนี่ โอ้โห ยังไม่ได้เอารถแมคโครเข้าบ้านเลยแซะแท็กยังไม่เสร็จพี่น้อง ดินเต็มเลยครับเดี๋ยวจอดล้างไว้ข้างนอกก่อนล้างน้ำฝนก่อนนะครับ จอดล้างน้ำฝนสักวันก่อน ตกแล้วเรียบร้อยครับนี่ บรรยากาศหน้าบ้านลูกพี่ ทั้งฝนทั้งลมทั้งพายุครับวันนี้ โหจะกลับบ้านยังไงเนี่ย ที่ไหนตกบ้างครับนี่อำเภอนางรองตกแล้วนะครับนี่ ที่ไหนตกก็รายงานกันเข้ามาหน่อยครับ น่าจะโดนกันเยอะครับวันนี้5-6 วันติดๆครับสำหรับฝนจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ได้หว่านข้าวหว่านน้ำกันเลยพี่น้อง คนที่หว่านก่อนก็ดีไปครับ คนที่หว่านหลังนี่โอ้โห ต้องให้ฝนทิ้งช่วงสักระยะหนึ่งนะ ถึงจะหว่านได้พี่น้องนะครับ ฝนสาดด้วยพี่น้อง โอ้โห ดูดิพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศครับ เสียงฝนนี่ เสียงดังสนั่นเลยพี่น้อง มีลมเล็กน้อยครับ มืดตึ๊บเลยอะมืดมิดไปหมดเลยนะครับ ความมืดนี่เข้าครอบงำหมดแล้วนะ โอ้น่าจะตกนานเนี่ยผมดูทรงแล้วเนี่ยพี่น้อง ถือว่าฝนฟ้าปีนี้ดีมากนะ ตกจริงๆปีนี้พี่น้อง ตกแบบนี้มีท่วมครับเนี่ย